สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ ตอนนี้รถไถ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็พ่วงแล้วครับแต่ก็ไม่ติด มาดูครับว่าจะทำการ ลากนะครับ ผมก็เพิ่ง เคยเห็นนะครับ มาดูครับว่าจะติดไหม ผานหลังก็วางนะครับ ผานหน้าก็วางครับดูครับว่าจะ ทำวิธีไหนครับ ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ลากถอยหลังเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะโอ้ เอ้ยคืออยู่ พวกจะสีหลักดีกว่า แบตมีปัญหาครับ
ได้จริงได้จริง
เออ แป๊บเดียวครับ บัดนี้ผู้ใดขับรถไถห้ามดับเด้
ได้สตาร์ทติด
เออ เนี่ยไปอีกเราครับก็จะเป็น รถเสียหนุ่มครับพี่หลงนะครับ บันไหนบันไหน เออ อย่าดับอีกเด้อ ไอ้ใช้พ่วงอยู่ใส่ ใช้พ่วงนี่ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่อ่า ทำงานอยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะโรง โรงงานผลิตขวดนะครับ เรียบร้อยครับก็ รอบนี้ก็ห้ามดับครับ ถ้าดับก็เกมอีกครับ ดับได้ครับแต่อย่าให้ ผานหน้ากับผานหลัง วางนะครับ เพราะว่าจะจะทำการได้ ลากได้ง่ายนะครับ <laughs> รู้อย่างนี้ไม่ต้องพ่วงก็ดีแล้วเมื่อกี้ ไดน่าจะไหม้นะ เพราะว่าเราเอา สิบล้อ มาพ่วงนะครับ อ่ะ อากาศร้อนครับพี่น้อง นี่ก็ได้เพื่อนเสียหนุ่มมาช่วยขับนะครับ ส่วนปาชาไม่ว่างครับติดธุระ เอ้ย แล้วบ่มันนี่แล้วบ่ บ่แล้วอีกแล้ว ถ้าเต็มที่เลยเอ้ยเอ้ย เออ ว้าวว้าวว้าว
ไปเขาทางในก็ฮ้อนโพดเว้ย
แม่นละยายเอ้ย
เราอยู่แต่พัดลมก็โว้ยใจ
ห่อนกว่าเก่า
เตา
อ่าตรงนี้ก็จะทำเป็นที่จอดรถนะครับให้ลูกค้านะครับ ของโรงอ่าโรงผลิต อ่าขวดนะครับ ขวดน้ำนะครับ ใช้พ่วงอยู่ใส่ห้อง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นงานเหมานะครับพี่น้อง เรายังวิ่งอยู่สามคันเหมือนเดิมครับแต่ว่า วันนี้ จะใช้แต่สิบล้อของเสียดุมนะครับที่จะมาเทครับส่วนหกล้อก็วิ่ง อีกเจ้าหนึ่งนะครับ เอ็ม ยู เจ็ดห้าศูนย์สองนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ จะ ขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับ